สวัสดีค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดลำปางขอนำเสนอสาระน่ารู้และข่าวสารการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ กับรายการคลังชวนคุยค่ะ อี พี ที่แล้วเราได้ทราบหลักการเกี่ยวกับหลักประกันสัญญากันไปแล้ว ส่วน อี พี นี้จะเป็นเรื่องการบันทึกข้อมูลหลักประกันสัญญาในระบบ อี จี พี จะมีขั้นตอนการดำเนินการอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ในการกำหนดหลักประกันสัญญาในระบบ อี จี พี จะบันทึกที่ขั้นตอนจัดทำร่างสัญญาค่ะ เข้าไปที่หัวข้อหลักประกันการปฏิบัติตามสัญญา ให้บันทึกร้อยละของหลักประกันสัญญา โดยระบบจะคำนวณจำนวนเงินให้โดยอัตโนมัติค่ะ เมื่อบันทึกข้อมูลเลขที่วันที่ของสัญญาแล้ว ที่ตัวอย่างของสัญญา หัวข้อหลักประกันการปฏิบัติตามสัญญา จะยังไม่แสดงข้อมูลหลักประกันสัญญาค่ะ เมื่อคู่สัญญาเข้ามาทำสัญญาและนำหลักประกันสัญญามาวาง ให้หน่วยงานดำเนินการในระบบ อี จี พี ที่ขั้นตอนตรวจสอบหลักประกันสัญญาและจัดทำสัญญาค่ะ ระบบจะแสดงข้อมูลโครงการและข้อมูลของสัญญา จากนั้นให้คลิกรายละเอียดแก้ไขค่ะ ที่ขั้นตอนบันทึกตรวจสอบหลักประกันสัญญา จะมีปุ่มตรวจสอบหลักประกันอิเล็กทรอนิกส์ ใช้สำหรับตรวจสอบและบันทึกข้อมูลหลักประกันสัญญา ที่เป็นหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เรียกว่า อี แอล จี และปุ่มยื่นหลักประกันสัญญา จะใช้สำหรับบันทึกหลักประกันสัญญาที่ไม่ใช่ อี แอล จี ดังนั้นจะขอแยกอธิบายเป็นสองกรณี คือ กรณีใช้หลักประกันสัญญาที่ไม่ใช่ อี แอล จี และกรณีที่ใช้หลักประกันสัญญาที่เป็น อี แอล จี ค่ะ มาเริ่มกันที่กรณีใช้หลักประกันสัญญาที่ไม่ใช่ อี แอล จี ให้หน่วยงานตรวจสอบความถูกต้องของหลักประกันสัญญาตามเอกสารที่คู่สัญญาได้นำมายื่น และบันทึกข้อมูลการยื่นหลักประกันสัญญา โดยคลิกปุ่มยื่นหลักประกันสัญญาค่ะ ให้บันทึกข้อมูลรายละเอียดของหลักประกันสัญญา จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก และปุ่มออกค่ะ ที่ข้อมูลการยื่นหลักประกันสัญญา จะแสดงข้อมูลหลักประกันสัญญาที่ได้บันทึกไว้ จากนั้นคลิกปุ่มไปขั้นตอนที่สอง ที่ขั้นตอนตัวอย่างของสัญญา จะมีข้อมูลหลักประกันสัญญาปรากฏที่หัวข้อ หลักประกันการปฏิบัติตามสัญญา เมื่อตรวจสอบว่าครบถ้วนถูกต้องแล้ว ก็ให้ดำเนินการขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ กรณีใช้หลักประกันสัญญาเป็น อี แอล จี เนื่องจากคู่สัญญาจะยื่นขออนุมัติ อี แอล จี ผ่านระบบ อี จี พี ไปยังระบบของธนาคาร เมื่อธนาคารอนุมัติแล้วจะส่งข้อมูลกลับมาที่ระบบ อี จี พี ดังนั้นหน่วยงานจึงต้องตรวจสอบผ่านระบบ อี จี พี นั่นเองค่ะ โดยในขั้นตอนนี้ให้คลิกปุ่มตรวจสอบหลักประกันอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ระบบจะแสดงข้อมูลการยื่นหลักประกันอิเล็กทรอนิกส์ ให้คลิกเลขที่ อี แอล จี ที่เป็นลิงก์ข้อความสีฟ้านะคะ ให้หน่วยงานตรวจสอบ อี แอล จี ว่าครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ค่ะ หากถูกต้องแล้วให้คลิกปุ่มบันทึกตรวจรับหลักประกันค่ะ ที่ข้อมูลยื่นหลักประกันสัญญาจะแสดงข้อมูล อี แอล จี ที่ได้บันทึกไว้ จากนั้นคลิกปุ่มไปขั้นตอนที่สองค่ะ ที่ขั้นตอนตัวอย่างของสัญญาจะมีข้อมูลหลักประกันสัญญาปรากฏที่หัวข้อหลักประกันการปฏิบัติตามสัญญา เมื่อตรวจสอบว่าครบถ้วนถูกต้องแล้ว ก็ให้ดำเนินการขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนการคืนหลักประกันสัญญา โปรดติดตาม อี พี หน้านะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อกลุ่มงานวิชาการ สำนักงานคลังจังหวัดลำปางค่ะ